สวัสดีครับเพื่อนๆผมสุรินทร์เนตรตนทรนะครับหนุ่มเมืองพิจิตร วันนี้พอดีน้องชายผมอนบคนส่งเสริมมาติดแอร์ก็เลยนึกถึงนะครับ นี่หมวกนี่หลวงพ่อประหลัดชน เสื้อตัวนี้ก็คือหลวงพ่อเป็นคนซื้อให้นะฮะ ที่ประเทศเยอรมนีวัดไทยมิวนิกนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะฮะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้อนบฟังสักเพลงหนึ่งผลงานของผมเอง วอนหลวงพ่อธรรมจักร เดี๋ยวฟังผลงานผมจะร้องให้ฟังนะครับ จะร้องผลงานเพลงวอนหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมให้ช่างอนบ แล้วทำไมต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมเพราะแกแอร์มันหนาวไง หนาวจนทนไม่ไหว นะฮะลองลองดูนะฮะ จากบ้านโพงามพยายามเดินตามรอยสิน นักร้องที่ชื่อสุรินทร์จากถิ่นบ้านนาทองทุ่ง ทิ้งพ่อแม่มา เสี่ยงชะตาเข้ามาเมืองกรุง ไฟฝันถึงวันเรืองรุ่ง เข้ากรุงทิ้งทุ่งรอยท้ายต้องทนฝันฝ่า ตามหาความฝัน นักร้องเมืองชาละวัน ลูกนั้นขอวิงวอนไหว วอนหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินจงช่วยอวยชัยศาลหลักเมืองหลวงพ่อพระใหญ่พ่อนำมาจากดลใจให้ดังอีกที
เป็นบุญหูแล้วเนี่ย
จากพี่จากน้องนักร้องคนชื่อสุรินทร์จากที่ทำมาหากิน ความจนไรสิ้นศักดิ์ศรี วอนแฟนเมตตา พึ่งพาพวกพ้องน้องพี่นักร้องบ้านนาคนนี้ปราณีผมหน่อยเถิดนา นักร้องติดดินต้องพลัดถิ่นมาแดนไกล ฝากเสียงนักร้องน้องใหม่
งานงานเนียนพี่งานเนียน
ฝากไว้ในใจดังว่า แฟนอย่าเหมือนบางสักครั้งให้ดังสักครา ยืนยันให้คำสัญญา แฟนจ้าอย่าลืมสุรินทร์ เป็นไงบ้างน้อง
โอ้โห
เสียงพี่เป็นไงฮะใช้ได้ไหม เดี๋ยวนะ
งานเนียนงานเนียนพี่งานเนียนเลย
เนียนไหมเนียนไหมเนียนไหมใช้ได้นะ
ได้ได้เพราะพี่เพราะเพราะ
อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่าเฉพาะนะ
จะเห็น
สุด
ใช้ได้ใช้ได้
ของ
ยอดสุดยอด
อ่ะ
จะเห็นห้องไหม
ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อประหลัดชนนะครับวัดไทยมิวนิกนะฮะแล้วก็ ลูกศิษย์อาจารย์ประหลัดชนทุกท่านที่ประเทศไทยมิวนิกนี่หมวกอันนี้หลวงพ่อประหลัดชนเป็นคนซื้อให้ และอันนี้ก็คนซื้อให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ